สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับลุงแท็กซี่เล่าเรื่องผีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง วันนี้ลุงแท็กซี่จะเล่าเรื่อง วิญญาณในม่านรูด เรื่องราวจะเป็นยังไง มารับฟังกันดูนะครับ คุณโหน่ง แกทำงานในแผนกต้อนรับของโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งแถวถนนปิ่นเกล้า ที่โรงแรมม่านรูดแห่งนี้ จะมีแขกเข้ามาใช้บริการทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ขาดสาย เพราะโรงแรมม่านรูดที่คุณโหน่งทำงานอยู่นี้ มันตั้งอยู่ในทำเลที่ใกล้ทั้งอาบอบนวดและสถานบันเทิงอีกหลายแห่งในย่านปิ่นเกล้า คุณโหน่งรับหน้าที่ต้อนรับลูกค้าในกะกลางคืน คนที่เข้ากะกลางคืนมีทั้งหมด3คน แกทำงานที่โรงแรมม่านรูดแห่งนี้มาเกือบจะ3ปีแล้ว คุณโหน่งแกแต่งงานมีลูกมีเมียแล้ว แต่เมื่อไม่กี่เดือนมานี้ คุณโหน่งได้มีโอกาสได้รู้จักกับสาวที่ทำงานในร้านสะดวกซื้อ ที่อยู่ติดกับโรงแรมม่านรูดที่เขาทำงานอยู่ ทั้งคู่แอบเป็นกิ๊กกัน และจะแอบนัดกันออกไปมีความสัมพันธ์กันอยู่บ่อยๆ โรงแรมม่านรูดแห่งนี้มีห้องพักเกือบ30ห้อง แต่มีอยู่ห้องหนึ่ง ที่ทางเจ้าของโรงแรมสั่งปิดตาย ไม่เปิดให้แขกเข้าพัก ตอนที่คุณโหน่งเข้ามาทำงานในช่วงแรกๆ แกก็สังเกตว่า ในบอร์ดของโรงแรมเขียนไว้ชัดเจนว่า ห้องเบอร์นี้ห้ามเปิดให้แขกเข้าพักโดยเด็ดขาด ด้วยความสงสัย คุณโหน่งได้ถามพนักงานที่อยู่มาก่อน ว่าทำไมห้องนั้นจึงถูกปิดตายไม่ให้แขกเข้าพัก พนักงานที่อยู่มาก่อนได้เล่าให้คุณโหน่งฟังว่า ห้องนั้นมันมีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าไม่รู้ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้ประมาณ 2-3 ปีแล้ว เอ็งรู้ไหม ภายในปีเดียว มันเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นในห้องนั้นถึง3ครั้ง เกิดเหตุครั้งแรก เป็นผู้ชายอายุ 43 ปีมากับผู้หญิงคนหนึ่ง พอตอนเช้า แม่บ้านเข้าไปพบศพ สภาพศพนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นข้างเตียงนอน ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผลถูกทำร้าย มีเพียงหมอนที่วางอยู่ข้างศพ และขวดเบียร์ถูกเปิดดื่มแล้ว2ขวด เมื่อตำรวจสอบสวนและสรุปว่า ผู้ตายถูกลวงมาฆ่าชิงทรัพย์ พอครั้งที่2เวลาผ่านไปอีก 2-3 เดือนก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นมาในห้องนั้นอีก รอบนี้ผู้ก่อเหตุฆ่าแฟนสาวของตัวเอง แล้วฆ่าตัวตายตาม ปมเหตุมาจากปัญหารักสามเศร้า เขาขับรถมาเปิดห้องเพื่อเคลียร์ปัญหาคาใจ แต่ตกลงกันไม่ได้ ฝ่ายชายเลยใช้ปืนจ่อยิงที่อกของแฟนสาว ก่อนที่จะใช้ปืนยิงกรอกปากฆ่าตัวตายตาม เจ้าของโรงแรมม่านรูดได้เชิญเกจิมาทำพิธีทางศาสนา ทำบุญแผ่เมตตา แก่ดวงวิญญาณที่เสียชีวิต พอทำพิธีผ่านไป ทุกคนก็คิดว่าเรื่องราวร้ายๆน่าจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่มันกลับมีครั้งที่3เกิดขึ้นมาอีกในเวลาแค่เดือนกว่า วันนั้นแม่บ้านเข้ามาพบศพผู้ชายอายุ52ปี นอนหงายเปลือยกายอยู่บนเตียง ลักษณะห้อยขาพาดลงมาที่ขอบเตียง ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะถูกวางยาเพื่อชิงทรัพย์ เมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ เจ้าของม่านรูดเลยสั่งปิดตายห้องนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ก็ยังคงให้แม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดเดือนละประมาณ2ครั้ง นี่คือที่มาที่ทำไมห้องนั้นจึงถูกปิดตาย คุณโหน่งแกเป็นคนประเภทที่ไม่กลัวผี แกออกแนวล่าท้าผีเสียด้วยซ้ำ ตั้งแต่วันที่แกได้รับรู้เรื่องราวมา แกก็พยายามที่จะเข้าไปพิสูจน์ในห้องนั้นหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไป เพราะหัวหน้าสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ใครเข้าไป แล้วโอกาสของคุณโหน่งก็มาถึงในคืนวันนั้นประมาณ5 ทุ่ม หัวหน้ากะกลางคืนเกิดไม่สบายขึ้นมากระทันหัน หัวหน้าได้ขอตัวไปนอนพักเพราะพิษไข้ มันจึงเหลือคุณโหน่งกับเพื่อนแค่2คน แกได้พูดกับเพื่อนว่า นิคม ผมอยากจะเข้าไปพิสูจน์ห้องที่ถูกปิดตายนั้น คุณจะเข้าไปกับผมไหม ผมตั้งใจจะเข้าไปหลายรอบแล้ว แต่ไม่มีโอกาส วันนี้หัวหน้าไม่อยู่ เราเข้าไปดูด้วยกันนะ นิคมหันหน้ามาแล้วก็ส่ายหัว เขาพูดว่า ถ้าวันไหนที่แม่บ้านจะต้องเข้าไปทำความสะอาดภายในห้องนั้น พวกเขาจะไม่เข้าไปเพียงคนเดียว พวกเขาจะเข้าไปครบทั้ง3คนพร้อมกัน เพราะเขากลัวผีในห้องนั้น นี่ขนาดเป็นตอนกลางวันนะ แต่ตอนนี้มันดึกแล้ว ผมไม่ไปกับคุณหรอก เมื่อเพื่อนไม่ยอมไป คุณโหน่งแกก็เลยโทรไปชวนกิ๊กสาวร้านสะดวกซื้อ เพราะเธอก็ชอบแนวท้าพิสูจน์หรือล่าท้าผีเหมือนกัน เมื่อกิ๊กสาวมาถึง คุณโหน่งก็พาเธอเดินไปที่ห้องนั้น เขาหยิบกุญแจห้องออกมา และไขกุญแจห้องเข้าไป พอเปิดประตูห้องออก กลิ่นอับชื้นจางๆก็โชยออกมา ในห้องมืดสนิท เขาจับมือกันกับกิ๊กสาว ค่อยๆก้าวเท้าเข้าไปในห้องนั้น เขาพยายามเพ่งสายตามองหาสวิตช์ไฟ ส่วนกิ๊กสาวก็พยายามมองไปรอบๆห้องอย่างตื่นเต้น เมื่อคุณโหน่งมองเห็นสวิตช์ไฟ แกก็ได้เอื้อมมือไปเปิดไฟ พอไฟในห้องสว่างขึ้น คุณโหน่งก็รีบเดินกลับไปปิดประตูห้องเพราะกลัวคนอื่นจะมาเห็น เขาทั้งสองคนเดินสำรวจภายในห้องอย่างตื่นเต้น คุณโหน่งเดินไปเปิดประตูห้องน้ำเพื่อสำรวจ มันก็เหมือนห้องในโรงแรมม่านรูดธรรมดา ไม่เห็นว่าจะมีอะไรน่ากลัวเลย แล้วทั้งสองคนก็นั่งลงบนเตียงนอน เมื่ออยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ทั้งคู่ก็ได้โอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังมีความสุขอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงโหยหวนเย็นยะเยือก เสียงดังทั่วทั้งห้อง เสียงมันมาจากทุกทิศทางภายในห้อง คุณโหน่งพร้อมกับกิ๊กสาวได้พากันรีบลุกขึ้นใส่เสื้อผ้า ทั้งคู่พยายามมองไปรอบห้องเพื่อหาต้นเสียงนั้น จู่ๆประตูห้องน้ำก็ปิดเสียงดังโครม ทั้งคู่ตกใจสะดุ้งโหยง คุณโหน่งค่อยๆเดินไปที่ห้องน้ำ เขารีบเอามือเปิดและดันประตูห้องน้ำเข้าไป พอประตูห้องน้ำเปิดออก แกมองเข้าไปในห้องน้ำ ในนั้นมันว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เงาของใครหรืออะไรทั้งนั้น คุณโหน่งคิดในใจว่า ขอเจอตัวแบบเป็นๆหน่อยเถอะ จะจับมาถ่ายรูปลงเฟซโชว์เพื่อนซะเลย ทันใดนั้น ไฟที่เปิดอยู่ในห้องได้ดับลง จากนั้นก็มีกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนไปทั่วทั้งห้อง สักพักไฟก็ได้ติดขึ้นมา พร้อมกับเสียงกรี๊ดดังๆของกิ๊กสาว คุณโหน่งหันกลับไปทางกิ๊กสาวของเขา สิ่งที่เขาเห็นก็คือ มีคนยืนล้อมรอบตัวของกิ๊กของเขา พวกมันมีเกือบ10คน ยืนอยู่เต็มห้อง ส่วนกิ๊กสาวของเขาตอนนี้เธอช็อกอ้าปากค้าง คุณโหน่งก็ตกใจไม่แพ้กัน แล้วทั้งหมดก็หันหน้ามาทางคุณโหน่ง พวกมันชี้มือมาที่เขา และพูดขึ้นมาพร้อมกันว่า ฆ่ามัน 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 จู่ๆกิ๊กสาวของเขาก็ได้กระโดดตัวลอยมาบีบที่คอของเขาอย่างแรงจนคุณโหน่งเสียหลักนอนลงกับพื้น โดยมีร่างของกิ๊กสาวนั่งทับที่ตัวเขา และเธอได้บีบคอเขาจนเกือบจะขาดอากาศหายใจ คุณโหน่งเล่าว่า กิ๊กสาวของแกตัวเธอเล็กมาก ไม่น่าจะมีแรงขนาดนี้ได้ แกได้ออกแรงเฮือกสุดท้ายผลักไปที่ตัวของกิ๊กสาวจนกระเด็นออกจากตัว พอลุกขึ้นได้ คุณโหน่งรีบคว้าข้อมือของกิ๊กสาวให้ลุกขึ้นยืน เขาพยุงร่างของกิ๊กสาววิ่งฝ่าคนพวกนั้นออกมาจนถึงประตูห้อง เขารีบเปิดประตูห้อง และรีบดึงร่างของกิ๊กสาวออกมา ทั้งคู่รีบวิ่งไปที่ล็อบบี้ของม่านรูด พอทั้งคู่ใกล้จะถึงล็อบบี้ ได้มีหมาที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อจำนวน3ตัว มันได้วิ่งสวนกับพวกเขาเข้าไป พวกมันทั้งเห่าทั้งหอนอยู่ที่หน้าห้องนั้น คุณโหน่งกับกิ๊กสาววิ่งเข้าไปในล็อบบี้ เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างในเมื่อเห็นหน้าคุณโหน่งกับกิ๊กสาวเขาจึงถามว่า ไปโดนผีหลอกมาหรือไงหน้าตาตื่นทั้งคู่เลย คุณโหน่งรีบตอบเพื่อนและเล่าเรื่องราวให้ฟังพร้อมทั้งชี้มือไปที่ห้องนั้น พร้อมกับพูดขึ้นว่า คุณได้ยินเสียงหมามันเห่าหอนอยู่ไหม เพื่อนพยักหน้า คุณโหน่งบอกเพื่อนว่า จุดที่หมามันเห่าหอนก็คือที่หน้าห้องนั้น ห้องนั้นมีวิญญาณอยู่เป็น10เลยนะผมจะไม่เข้าไปใกล้ห้องนั้นอีกเด็ดขาด ก่อนที่จะลงจากรถ คุณโหน่งได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้กับลุงแท็กซี่ว่า วิญญาณที่อยู่ในห้องนั้นเขาต้องการตัวตายตัวแทน ผมรู้สึกและรับรู้ได้ในตอนที่ผมใกล้จะขาดใจตายในคืนนั้น